กัมพูชาเจ้าภาพซีเกมทำแสบกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหลังจัดสนามฝึกซ้อมให้ห่างไกลแล้วก็ต้องใช้เวลาเดินทางไปกับถึง แปดสิบ กิโลเมตรครับ ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกมนะครับหลังจากที่ลงสนามเกมแรก เปิดหัวซีเกมที่กัมพูชานะครับด้วยการเอาชนะสิงคโปร์มา สาม ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเตรียมลงสนามเกมที่สองรอบแบ่งกลุ่มของสาย บี นะครับโดยจะเจอของแข็งอีกหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือเสือเหลืองมาเลเซียในวันที่ หก พฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง วัน เอช ดี สามสิบเอ็ด แล้วก็ T-Sport เจ็ด นะครับโดยจะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสู้กับแดดร้อนๆอีกหนึ่งนัดนะครับแต่จุดสำคัญก่อนการฝึกซ้อมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพกัมพูชาทำแสบให้กับนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชทีมชาติไทยนะครับเนื่องจากว่าจัดสนามฝึกซ้อมให้มีความห่างจากโรงแรมถึง สี่สิบ กิโลเมตรนะครับนั่นทำให้นักเตะและก็สตาฟโค้ชทีมชาติไทยต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับในการฝึกซ้อมครั้งนี้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับโดย การเดินทางครั้งนี้แล้วก็อุปสรรคต่างๆก็ได้รับการเปิดเผยนะครับจากทีมงานสตาฟโค้ชนะครับที่เดินทางไปกับทีมก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยนอกจากจะออกกฎแปลกๆแล้วก็ยังจัดสนามฝึกซ้อมให้กับทีมชาติไทยแบบต้องออกแรงเพิ่มเติมเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับโค้ชระอิสระศรีทโลก็มีการให้นักเตะฝึกซ้อมราวหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับโดยเน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนัดแรกกับสิงคโปร์แล้วก็มีการเพิ่มเติมนะครับจุดต่างๆที่ยังเป็นจุดบกพร่องนะครับเพื่อให้ทีมมีสภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอนันต์ยอดสังวานนะครับตัวรุกของทีมชาติไทยชุดซีเกมก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวเองก็ต้องปรับปรุงหลายเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะการวิ่งหาช่องยังทำได้ไม่ดีรวมไปถึงการจบสกอร์ก็ยังไม่เฉียบขาดนะครับส่วนความตั้งใจและสภาพร่างกายก็ถือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยอนันต์นะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจุดแข็งของทีมชาติไทยชุดนี้ก็คือการเล่นร่วมกันแล้วก็เล่นตามแทคติกที่โค้ชวางไว้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับซีเกมแม้ว่าเกมแรกจะชนะอย่างสวยหรูแต่ว่าเกมก็จะมีความยากยิ่งขึ้นไปตามสเต็ปของมันนะครับก็ต้องมาตามลุ้นให้ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียในเกมที่สองนะครับหากเอาชนะได้ก็จะทำให้สถานการณ์การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมีความสดใสมากยิ่งขึ้นอีกนะครับส่วนนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่ ยังคงไม่ได้เดินทางไปกับทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทานเข็มดีแล้วก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นะครับจากราชบุรีแล้วก็ลีโอเชียงรายก็น่าจะพร้อมลงสนามนะครับในเกมที่สามนะครับอย่างช้าที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเองก็ยังติดภารกิจช่วยสโมสรในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกที่ยังไม่จบฤดูกาลนะครับก็ ถ้าทั้งสองคนเดินทางนะครับแล้วก็ไปสมทบกับทีมน่าจะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็สมบูรณ์ลุ้นคว้าเหรียญทองมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมนะครับหากมีเรื่องราวในแวดวงฟุตบอลไทยที่มีการอัปเดตเราจะทำคลิปแล้วก็นำเสนอแฟนรายการทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ